สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะจ๊ะเข้ามาพอกับแอดมินคนเดิมคนเก่าเนาะพี่น้องแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันพี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้เนาะจ้ะก็จะเป็นแนวทางของแอสมิสเตอร์บอลของแท้100%นะพี่น้องเด้อซึ่งงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เขาเลขไทย2ตัวล่างเนาะจ้ะก็คือ9559พี่น้องต่อด้วยแนวทางของ อาจารย์ใหม่เอกเด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยชุดเต็มเนาะจ้ะแอดมินเอามาฝากให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้ะแอดมินก็ขอกำลังแห้งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห้งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจ้าพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของ แอสมิสเตอร์บอลกันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา1ตุลาคมเพิ่นก็ให้เขาเลขท้าย2ตัวล่างเนาะจ้ะก็คือ9559พี่น้องซึ่งเพิ่นก็ให้เขาตัววิ่งเนาะจ้ะนั่นก็คือหลักเก่าพี่น้องวิ่งเก่าเขา2ตัวล่าง9559จ้า เอากลับมาเบิ่งต่อกันที่16ตุลาคม2567กันต่อเลยจ้ะซึ่งแอดมิสเตอร์บอลก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16ตุลาคม2567ชุด3โตก็ได้แก่605 705 805 607 707และ807จ้ะ เน้นให้ เม็ดเดียวแดงๆก็คือ705เด้อพี่น้องเด้อขีดเส้นใต้สีแดงโตเน้นเนาะจ้ะ705ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งไปที่หลักศูนย์ชุด2โตก็คือ02 05 06 07 92 19 96แล้วก็97จ้ะเน้นให้2โต2หางก็คือ05กับ07เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของ S Mr. Bond เนาะจ้ะซึ่งก็ลงให้ในวันนี้เนาะจ้ะ13ตุลาคม2567แคปไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันนะจ้ะเน้นให้แล้วก็ฝากไปหาจับ lottery ติดเอาไว้กันพลาดกันตกรถเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของแอสมิสเตอร์บอลของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์จ้า ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ใหม่เอกกันต่อเลยจากขนมไทย งวดประจำวันที่16ตุลาคม2567ซึ่งชุดนี้ก็เป็นเลขสูตรเนาะจ้ะ3ตัวเม็ดเดียว471จ้ะตัดเลน47 41และ71จ้ะเลขกำลังวันพุธก็คือหลัก2หลัก4แล้วก็หลัก8ได้อพี่น้องเด้อ248จ้ะเลขสูตรขนมไทย471จ้า มาต่อกันที่ชุดเต็มกันต่อนะจ๊ะแนวทางของอาจารย์ไม้เอกเช่นเดียวกันนะจ๊ะชุดเต็มฟันให้เน้นๆแล้วนะจ๊ะวันนี้ก็ให้ตัวเด่นไปที่1กับ7ฟันให้ไปที่หลัก1มักหลายหลัก1จ้ะ ชุด2โตก็คือ14 16 18 19 74 78ชุด3โต718และ417จ้ะ เม็ดเดียวเน้นให้ไปที่917เด้อพี่น้องเด้อ917จ้ะโตอัดนักมักแห้งก็คือ17กับ79เด้อพี่น้องเด้อ17กับ79จ้าแนวทางของอาจารย์ไม้เอกเนาะจ้ะแคปไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อมาก็ฝากไปหาจัด lottery ติดเอาไว้กันพลาดกันตกรถกันเด้อจ้า ถ่ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจะถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนส่งดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำอีกก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า